เมื่อต้องเสิร์ฟอาหารให้ลูกค้าที่น่ารักเอาเดี๋ยวขอเสิร์ฟได้ปะขอเสิร์ฟมาโอ้ยแยงบอก
ใช้ขอนแยเลย
ไม่ก็แต่อาจจะไม่ใช่ทุกคนไหนมีอะไรเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย แก้ไฟดิเดี๋ยวเราดูลาดเราให้
โอ้ ย
เฮ้ย พวกเราจะรอดไหม ไปดูกันฮะ ก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์กด sub หรือใครใจดีก็กดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงหน่อยนะ กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยฮะลีซันแดดยูก็ตัด Put her in channel Put her in channel how you say love me you and put me in channel how you say love me you and put me in channel <laughs> สวัสดีฮะห้ะหงิงหมาจะแนวเองค่ะ วันนี้ก็มาทำอะไรช่วยกดตะกร้าซ้ายล่างให้ก่อนนะทุกคนนะ มันจะมีบุญมากเลยถ้าใครกดอ่ะขอให้ได้เกรดสี่ร่ำรวยเงินทองนะ จริงๆนะขอให้ชีวิตดีฮะ ช่วยกดตรงถุงช้อปปิ้งซ้ายล่างให้หน่อยนะวันนี้ก็เล่น Roblox นั่นแหละทุกคนก็เห็นอ่ะไปเล่นกันเลยจบ <laughs> มันขึ้นตะกร้าปะแอดมินอยู่ไหมอยู่ค่ะเดี๋ยวเช็คอยู่
โอ้โห
ให้แอดมินเช็คก่อนแอดมินอยู่เปล่าอยู่มาหวังว่าจะราบลื่นในการไลฟ์ขายของในรอบนี้เนาะแต่แว่นหูอ่ะ <laughs> คืออะไรอ่ะ
อะไรเพื่อนหู
อะไรคือแว่นหูวะ
แว่นหู
มีกี่คืนเนี่ย99หรอเฮ้ยลองทำยังไงบ้างใครเซียนบ้างใครรู้บ้างช่วยอธิบายหน่อยฮะ
เออเริ่มแรกมาจะมีโทรศัพท์มาแล้วก็
มีแล้ว
ฮัลโหลติ๊กตักติ๊กตักโอเค
อ่ะรับดี
ฮัลโหลฮัลโหล
Greetings!
นี่ไงสวัสดีทักทาย
Welcome to your first day.
ขอให้มีความสุขในวันแรกไม่แคร์
I hope you like here.
ฮะผักกาดหอม
Honestly, it is
คืออะไรก็ไม่รู้นะอ่ะหยิบมาก่อน
boy sleeps for
หยิบดิมันไม่ให้หยิบอ่ะก็
unknown reasons.
ต้องรอให้มันอธิบายก่อนใช่ไหม
So without further ado,
ฮะว่าทำอะไรก่อน
let's start. Imagine you got another shawarma with cola.
มันก็แค่ให้ฟังเฉยๆอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย หยิบลาวาจากกล่องแล้ววางบนโต๊ะทำงานคุณจะต้องหยิบลาวาจากกล่อง
Can put it on the work table.
ฮะ หยิบลาวาอะไรวะมันไม่ใช่ลาวา
Take the chicken and jump and put it on the lavash.
เจ้าลาวาใ ส่กับผักกาดหอม ผักกาดหอมภาษาอังกฤษไม่เห็นใช่เลยเงิน
Put it on the lavash.
เฮ้ยทีโกว่าแถมของเล่นกุหลาบไหมค่ะ
TGLOVA แถมของเล่นกุหลาบไหมค่ะ
ฮะ
ฮะ <laughs> อาจจะเอาผงพวกนั้นอ่ะปั้นเป็นสไลม์รูปทรงต่างๆได้ฮะมันอาจจะช่วยได้อีกทางนึงนะตอนนี้ทีโกว่าคอลลาเจนก็ลดราคาอยู่นะ298นะคุณลูกค้าขานะแล้วในอนาคตอาจจะไม่ใช่ราคานี้แล้วนะแล้วจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมมันถึงไม่ควรเป็นราคานี้แล้วนะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่นอ่ะก็เป็นคุ้มสุดๆเลยฮะที่ทุกคนจะได้ผิวสวยไปด้วยกันได้ความผ่อนคลายยังไม่มีในประเทศไทยคนไหนทำนะในโลกเนี้ยเติมเต็มทุกส่วนผสมที่เกี่ยวกับผิวแล้วก็ช่วยความผ่อนคลายด้วยครับคุณลูกค้าครับผม <laughs> วันนี้ไลฟ์ขายของจ้ะเนี่ยเหมือนที่เรากำลังจะเสิร์ฟพิซซ่าให้กับใครก็ไม่รู้ฮะน้องห้ะหงิงก็ไม่ได้สนใจเกมขนาดนั้นหรอกเพราะว่าน้องห้ะหงิงจะมาเสิร์ฟทีโกว่าให้ทุกคนเท่านั้นนั่นแหละนี่เนาะใช่ไหมฮะ
เคบับ เคบับห้ะหงิงมันคือเคบับไม่ใช่พิซซ่า
เอามันคือเคบับเหรอแล้วแหวนนี่คืออะไรหนึ่งแล้วหนึ่งออเดอร์เข้ามาแล้วเร็วๆอย่างนี้เหรอ แล้วเราออกไปเฮ้ยเดี๋ยว
You will be.
เอ้ย
เฮ้ยมีเคบับผสมคอลลาเจนไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่ได้ซื้อ
เฮ้ยไม่ซื้อล่ะ เฮ้ย
ไม่มีฮะ เติมสต็อกไม่ทัน
อ๋อใช่ไหมมันขายดีใช่ไหมล่ะฮะโอ้เนี่ยคุณลูกค้ากดได้เลยนะเนี่ยยิ่งกองยิ่งยิ่งกองยิ่งกองเฮ้ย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 คืออะไรอ่ะอ๋อคือเราต้องไปทำอาหารให้ตามลูกค้าที่เขาขอมาเงี้ยเหรอฮะจะกลับเข้าไปยังไงอ่ะ ก <laughs> ลับเข้ามาได้แล้ว <laughs> ไก่โบรซี่โคล่าก็คือเราต้องเสิร์ฟ3อย่างนี้ให้คุณลูกค้าเขาใช่ไหมฮะคุณพี่เดี๋ยวคุยเล่นกับหนูก่อนก็ได้นะคุณพี่ถ้าคุณพี่อยากผิวสวยแบบหนูอ่ะคุณพี่ก็ต้องใช้TGLOVA COLLAGEN นะ14วันมีหลักฐานถ่ายคลิปให้ดูทุกวันนะดังนั้นตอนนี้รีบกดซื้อเลยคุณลูกค้าค่ะ เนาะ นี่รอก่อนเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวฉันจะขายทีโกวาให้เขาก่อนโอเคอุ้ยขอให้รับประทานให้อร่อยนะคุณลูกค้านี่อ๋อโหเกมมีแค่นี้เหรอ
TGLOVA กินแล้วปิเปลี่ยนสีไหมค่ะ
มัน <laughs> ดู donate ล่าสุดดิมันไม่ได้เปลี่ยนสีแต่เข้าใจคำว่าอกฟูรูฟิตปะเฮ้ยไม่ได้คำพูดนี้ไม่ได้นะ <laughs> ลืมเดี๋ยว TikTok มันเล่นฉัน มาเนี่ยอุ้ยแท่งหูใหญ่มากอ่ะ เอาแท่งนั้นไปก่อนไหมไอคน donate เมื่อกี้เกมโคตรง่ายเลยนะไม่ต้องทำอะไรเลยเห็นปะการที่เรามีพนักงานที่น่ารักเนาะก็แค่ยืนมองอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยนี่มีแต่คนเอาแท่งแยงโบงเนาะ โอ้ยขายดีเกินนะพวกแกเล่นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษกันอะอ่านภาษาไทยกันเหรอไก่ไก่ไก่มันตรงใช่ไหมฮะบล็อกซี่โคล่าเนี่ยชาก้าวมาเนี่ยคืออะไรอ่ะคุณพี่ใจเย็นนะรอหนูก่อนนะดื่มน้ำคอลลาเจนทีโกว่ารอไปก่อนนะเอ้า
ใครตัวจริง
อ๋อเหมือนกันเหรอ
ห้ะหงิงใครตัวจริง
อุ้ยอวตารฟรีนี่หว่าทำไมเบคอนหนอบไม่ไปใส่ของใส่ตัวให้มันดูดีอ่ะเนี่ยเหมือนห้ะหงิงอ่ะ
อุ๊ย
<laughs> อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวขอทำบ้างอ่ะขอทำบ้างตอนนี้เอาแป้งมาแล้วฮะเอาออกไปแล้วยังไงอ่ะเราหยิบไอ้นี้มาใช่เหรออ๋อเอาไก่นี้มาฮะแล้วก็เอาไก่ที่หล่นพื้นเนี่ยนะ หยิบตรงนี้ใส่ ไม่เห็นได้เลย
มันใส่ไปแล้ว
เอาใส่ไปแล้วเราก็ต้องเอาหอมห่อกดตัวอะไรอ่ะกดตัว E อ๋อนี่ไง อุ้ยแทงเยงโบงคุณพี่เอาไปเอ้ย happy เลยเบคอนอบ happy <laughs> ฟินไหมล่ะ
วอเตอร์อุ๊ย
หัว เอาล่ะคุณลูกค้าเปิดไฟไม่เป็นไรเรามีทีโกว่าเดี๋ยวมันสว่างสวัยเองนะทุกคนเพียงแค่กินทีโกว่านะทุกคนก็จะเปิดไฟให้กับผิวฮะ ไม่มีออเดอร์เลยเฮ้ยเอางี้ต้องทำยังไงเอาถามจริง ต้องหนีเหรอต้องหนีเหรออันนี้ต้องหลบเหรอ
ซ่อมไฟเหรอ
อ๋อเอาเลยฮะขี้เกียจนะ มันไม่ใช่งานของน้องห้ะหงิงอะ
ห้ะหงิงมาดีเร็ว
ไหนมีอะไรเหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย
อุ้ยห้ะหงิงไม่เห็นอ่ะ
หรอ
ไม่ได้
ไหนเธอมีอะไรงั้นหรอเอาแท่งแยงโบงให้ยายนี่มันไปแล้วเนี่ยไหนคนนี้มันมีประเด็นหรอเดี๋ยวเดินตามมันก็หายไปปกตินะ
ห้ะหงิงเขาอยู่ข้างหลังห้ะหงิงอ่ะ
ไม่มีแค่คนปกติฮะมองหน้า มันทำอะไรไม่ได้มันโง่ๆเลยเฮ้ยมีคนนัวกันข้างหน้าร้านนะดูดิหนูรับบริการพิเศษนะคุณพี่ พี่อันนี้คือความหมองคล้ำครับทุกคนกินทีโกว่ามันช่วยอุ้ยเดี๋ยวหนูจะเสิร์ฟทีโกว่าให้ฟรีเลยนะนี่ยังไม่เจอแบบว่าความน่ากลัวเลยอ่ะเดี๋ยวขอเสิร์ฟได้ปะขอเสิร์ฟมาโอ้ยแยงบอก
แค่สวนใหญ่
ไม่กอดโอ้ย เดี๋ยวก่อน sound effect ใหม่
งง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 ุย
มา
แค่สวนใหญ่อ๋อ อ๋อ
<laughs> แย่มากทำไมเล่นอะไรกันอย่างนี้อ่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้นะอ่ะคุณพี่อ่ะนี่ <laughs> คุณพี่กินของมือสองอ่ะอุ้ยแสบคนนี้หุ่นแสบ คุณพี่เฮ้ยมาเดี๋ยวเสิร์ฟให้เดี๋ยวเสิร์ฟให้เดี๋ยวห่อให้ห่อให้นี่อันนี้มันมีการใช้งานแล้วนะคุณพี่กินได้ใช่ไหมอ่ะเรียบร้อยอุ้ยพวกเรามันโคตรเก่งเลยว่ะแป๊บๆก็ทำเสร็จละเนาะ
อืมใช่
ก็ทำกันอยู่สองคนน่ะ
แค่
เฮ้ย
อุ๊ย
3 คนถ้าหญิงเป็นพนักงานขาย
คืนที่ อย่าลืมมองบนเพดานกันด้วยนะ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะเพดานไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมีจริงก็ออกมาดิวะ ออกมาในจริงเลยในชีวิตจริงอ่ะเบคอนนูบอยากเจอว่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตอนนี้ไม่ได้สนใจเลยว่าโทรศัพท์เขาพูดว่าอะไรบ้างอ่ะเราได้เพิ่มมะเขือเทศ โอเคเป็นไร
เขาบอกโดนผีสิง
ผีสิงเหรอเอาแท่งแยงโบงมาแยงมาสิเผื่อมันจะสงบขึ้นผีหิวแท่งนะเนี่ย
ถ้ามีน้ำอะไรอ่ะหยดหยดติ๋งติ๋งมาตรงหน้าจอเราอ่ะมองขึ้นไปบนเพดานนะ
โอเคน้ำนี้หรือเปล่าน้ำเนี้ย ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ปะ น้ำนี้หรือเปล่า
ฮะ
น้ำอะไร
ไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องไม่มีอะไรหรอกมันไม่มีอะไรหรอกน้ำเนี้ยหยดออกมาจากดาดฟ้าหวยนี้ใส่เกินอันนี้กินทีก็ว่าเยอะเกินแล้วจะเป็นแบบนี้นะไม่ได้นะมันมี limit นะทุกคนกินวันละ 1-2 ซองก็พอนะแต่ถ้าเรากินเกินมากกว่านั้นนะอาจจะเป็นแบบนี้ได้คือมันกระจ่างเกินอ่ะกินเยอะเกินเดี๋ยวไตทำงานหนักเกินนะเธอโอ้ยกระป๋องเหรออันนี้ของเล่นกระป๋อง
แย่
เฮ้ย
ของเล่นกระป๋อง
ทำไมมีแต่ความคิดอะไรแบบนี้วะเสื่อมอ่ะเธอพวกเราต้องแบบว่าจรรโลงสังคมนะเราเป็นลัทธิที่ดีนะ
เออ ฮะ ฮะ
<laughs> ไอ้ทอมใช่ไหม
อันนี้หมา
แมวมันคือไอ้ทอมไงทอมที่เล่น
แมวแมว
Tinder อ่ะไอ้ทอม <laughs> ไอ้ทอมนี่หาว่าน้องห้ะหงิงไม่ช่วยนี่ฉันช่วยอยู่ฉันนวดให้เขาอยู่พี่นวดไหมสนใจนวดไหมหนูนวดให้นะนี่หมากับแมวนะพนักงานเสิร์ฟลูกค้าบริการ ไม่หาว่ามาไอ้นี่อู้งานไม่ได้นะเอาแท่งแยงโบงมาเดี๋ยวเสิร์ฟให้เอาไปพี่ไปทำเร็วๆสิพนักงานพ่อครัวแม่ครัวเร็ว
ให้หญิง เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้
นี่
โอ้ยเดี๋ยวเอาแท่งแหย่ให้หญิง
<laughs> ฉันคือ CEO โอ้ยใครปาเลยปะวะอย่าแย่อ้อยเอาไปแย่อีเมลไปนี่ ไปแล้วฮะสปอนบ๊อบขัดก๊ก โอ้ย ขอบคุณสปอนบ๊อบขัดก๊กฮะ ไปสิไปเปิดสิเธออ่ะเดี๋ยวฉันจะเฝ้าตรงนี้ให้เองนะกลัวว่ะ
ไฟดับอ่ะเธอ
<laughs> ไม่เจอ ไม่เจอไม่อย่ากรีดนี่ไงเขาเป็นลูกค้าธรรมดานี่คืออะไรอ่ะทุกคนมานี่มันคืออะไรอ่ะเจอผู้ชายคนนี้ไหมแล้วทำไมไปจูบผู้ชายเขาอย่างนั้นค้นหาและโทรคืออะไรหรอวันนี้ฉันมาขายของวันนี้ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟอ่ะคุณพี่รับอะไรหรอคุณพี่ไก่ผักกาดมะเขือเทศไก่ผักกาดมะเขือเทศเอามาเดี๋ยวนะกดยังไงอ่ะโยนอย่างเงี้ยหรอกดตัวทีหรอโอเคอันนี้กดตัว
เฮ้อ อุ้ย
E นะ เริ่มเล่นเป็นละ <laughs> เริ่มเล่นเป็นต่อที่เกมจะมาจุดไคลแม็กซ์แล้วอ่ะเอาไปแยงบ็อกซี่โคล่านี่ไงอ่ะเอาของเล่นกระป๋องไปเสร็จยัง
เอา
มา
ไปเยอะจังเลยอ่ะ ตั้งสามอันเลยนะเธอ
ใช้เยอะใช้สิ้นเปลืองเกินนะไม่ได้นะมันต้องมีการพักบ้างนะ
น่าจะเป็นคนเสร็จไว
โอ้ยคืออะไรหมายถึงอะไรกินอาหารเสร็จเร็ว
<laughs>
กินอาหารเสร็จเร็ว
โอ๊ย หล่อน
นะอีกแล้วยายนี่อีกแล้วยายเสพทีโกว่าเกินขนาดนะ ตบปากอย่าใช้คำพวกนี้โอ้ยพ่อครัวทำงานช้า หักเงินเดือนนะฉันคือ CEO นะเร็ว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 
โอ๊ยเอ้ยเอ้ยให้หญิงอย่ารีบหนี
หักเงินเดือนนะทำไม่ดี ลูกค้าต้องการแท่งแยงบงที่รูปทรงสวยที่สุดเอาไปแยงเดี๋ยวฉันจะเป็นคนที่ยืนเรียกละกันเขาเรียกว่าเป็นตุ๊กตาหน้าร้านนะอะไรกับถุงขยะนั้น
Mind your own business. Just shut up and work.
อุ้ย
อะไรว่าหุบปากอะไรของมันก็ไม่รู้อยู่ดีมันพูดว่าหุบปากหุบปากอะไรก็ไม่รู้อ่ะไอ้นี่ร้านฉันก็เลือกคนได้นะฉันไม่ง้อหรอกอย่ามาปากดี ปากดีจะโดนตบ
ให้หญิงดูหน่อย
เฮ้ยเสียงอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะไม่เอากูเข้าห้องละ
อุ้ย เสียงอะไรอ่ะ
<laughs> กูเข้าห้องก่อนละกลัวละ <laughs>
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ละกูไป
มันเห็นจอไม่ได้มันเห็นจอไม่ได้
ไม่รู้ละเข้าแล้ว เงินเดี๋ยวนะทีโกว่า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 ถูกต้อง
โกวาทีโกวาวาทีโกวาทีโกวาทีกวาทีกวา
ขอชื่อ map หน่อยชื่อ map ชวาม่าฮะโอ้ยยายนี่กินแต่กระป๋องอ่ะกินเอาแต่ของเล่นกระป๋องไปก่อนของเล่นกระป๋อง3อันก็คือจริงๆคนเนี้ยเขามีก๊กแท่งนะ เดี๋ยวพูดทีโกว่าก่อนทีโกว่านะทีโกว่ากดตรงตะกร้าได้เลยฮะใครสนใจอยากจะผิวกระจ่างใสฮะเดี๋ยวพูดน้อยเกิน TikTok เอาฮะหญิงพี่ต้องจำเมนูลูกค้าคนนี้ไว้ทำไมหรอเดี๋ยวถามก่อนอันนี้คือมันมีต้องการต้องจำเมนูด้วยหรอทำไมมันต้องจำอ่ะ
ไม่รู้
ไม่แคร์ไม่เจอหรอกไม่มีเลยหรอกฉันควรคัดลอกคำสั่งจากคำสั่งคันก่อนนี่ว่ะจริงด้วย <laughs> นี่ไงมันต้องจำ ชิบหายแล้วใครทำอ่ะเมื่อกี้รับผิดชอบด้วยใครที่ทำงานเยอะก็ต้องรับผิดชอบนะ
อุ้ย
ฉันเป็น CEO
แกทำงานเยอะเลมอน
ให้หญิงออกไปเลย
ไม่รู้ว่าแกรับผิดชอบสิแกก็ให้สิ ฉันมีหน้าที่ยืนมองเพราะฉันเป็น CEO คุณพี่ใจเย็นๆนะออเดอร์ไม่ผิดแน่นอนคุณพี่เดี๋ยวหนูนวดให้นะพี่ถ้ามันผิดพลาดอ่ะเดี๋ยวหนูรับผิดชอบด้วยตัวหนูเอง
รีบห่อไปปะ
<laughs> เนาะอ่ะเขาน่าจะโอเคฮะเขาตกลงนะอยากเจอน้ำดำๆว่ะเจอแต่น้ำเนี้ย
น้ำอะไรอ่ะไอ้หญิง
จำก็ได้อ่ะอันนี้ก็จำบ็อกซี่โคล่า2แล้วก็แยงไก่1โรสทอยไหมคะไม่ใช้
หน้าเบคอนน่ากลัวมากเฮ้ย
น่ากลัวพูดอะไรออกมาน่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ให้หญิงพูดอะไรออกมาให้หญิง
ไม่มีนะพูดอะไรออกมาไม่ได้นะคำพวกนั้นน่ะ ใครมาอึงคึงคางอะไรข้างๆเราอะ อย่าคาง นี่มันที่สาธารณะ อย่าทำอะไรอุจาด ไอตัวนี้หรือเปล่ามัน
เก่งอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไมฉันโดนอ่ะ คุณเสียชีวิตจากการได้รับอาหารแยงที่มีชีวิตอย่าลืมวิ่งไปสนามหญ้าเมื่อเนื้อทอมโบเริ่มขยับและมีเสียงผิดปกติ ใครจะรู้ว่ามันต้องอย่างนี้หรอเฮ้ย Robux ก็กดดิ39 Robux my god ไหนซื้อชีวิตแล้ว มาแล้วเกิดแล้วเลมอนกดเลยอันนี้มันน่าจะอธิบายอ่ะมันน่าจะสวดเราอยู่ว่าเราเล่นโง่เกินไง
วิ
เออ
แรงว่ะ
แรงเกินอ่ะทำไมมันพูดอย่างนี้วะแม่งเอ้ยดูช่องแชทก็ได้ฮะช่องแชทช่วยเราได้นะขอบคุณคุณโนวาสามกุหลาบหอมโซฟุดฟุดฟิตฟุดฟิตหนึ่งแท่งแยงโบแสนอร่อยฮะ ขอบพระคุณมากฮะคำถามไก่ขยับไปหลังร้านแล้วอย่างอื่นล่ะมีอะไรอีกบ้างที่ต้องไปหลังร้านฮะ
วันที่สามไฟดับให้ไปหลบใต้โต๊ะแล้วก็กดหน้าจอรัวๆแล้วก็ห้ามลืมตา
ไร้สาระว่ะเรามี Robux ใช่ไหมเราก็กดกดกดไปดิฟื้นฟูฟื้นฟูอ่ะเข้าใจอ่ะ
ไม่อุ้ยฉันฟื้นฟู
ไม่ได้ <laughs> อ่ะอันนี้ก่อนโคล่า2กระป๋อง2แล้วก็โหแท่งแยงไก่ผักมะเขือเทศอ่ะเดี๋ยวทำให้เลมอนเบเย่อ่ะอยู่ไหนนะ
แตกเลย
ไม่เราเกิดไม่ได้หรอ
ไม่มี Robux อะ
เอาผักกาดมะเขือเราเล่น2คนแล้วเอาดีๆนะเบคอนเป็นละเป็นละเฮ้ยทำครั้งแรกนะเนี่ยทำแท่งแยงครั้งแรก
ไก่เสีย
<laughs> เอาไปแท่งแยง ฉันทำเองทั้งหมดเลยนะโคตรเก่งยอดศูนย์อะเฮ้ยเอาดีๆเบคอนไปไหนเปิดไฟใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเปิดไฟให้เดี๋ยวขอเปิดไฟให้เฮ้ยยังไงอะ
เนื้อคุณอุ้ย
ลากให้ตรงเส้นอะ
ก็ไอ้นี่เราปะ <laughs> เบคอนมาเป็นเพื่อนหน่อย <laughs> เครียดว่ะ
ไอ้
ไม่มีหรอกห้ะหงิงเชื่อฉันสิ
คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เราต้องทำอะไรอ่ะอ๋อ
มัน แบบเดิมแบบเดิมแบบเดิม
อีกแล้วอ่ะแบบเดิมอีกแล้วโอเคเหมือนกับว่าถ้าเราเจอคนเนี้ยเราต้องโทรหาเหรอน่าจะใช่ถ้าอย่างนั้นอย่าเพิ่งโทรดิเอาออกก่อนเอาออกก่อนเอาออกก่อน
Please hang up and try again.
อย่าโทรมั่วอย่าโทรมั่วเดี๋ยวโดนโอเคมาเสิร์ฟอาหารกันก่อนเยเลมอน
อะไร
เฮ้ยมันเป็นวิญญาณอาฆาต
เออมาได้ไงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เยวิญญาณร้ายออกไป
ฉันยังไม่ตาย
ออกไปออกไปออกไป เอาไก่
ฉันยังไม่ตายอย่ากดกระดิ่งไล่ฉันสิ
มะเขือเทศเดี๋ยวทำไก่มะเขือเทศเอง
มะเขือเทศตกพื้นเนี่ย
ก็นั่นแหละเลมอนมันก็กินได้หมดอะเอาปะ <laughs> อ่ะเอาไปของตกพื้นนะเลมอนกินไปเถอะเงิน
ทำไงถึงสิริอ่านกับแอดเพื่อนเท่าไหร่ครับ
แอดเพื่อนเท่าไหร่ครับอ่ะนี่สมาชิกช่องหนูรวยฮะกำลังกังวลอยู่ว่าควรจะทำอะไรควรจะหาทางหนีทีไล่ยังไง
เออไก่ขยับเราลองออกมาหลังร้านดิห้ะหงิง
ห้ะหงิงออกหลังร้านไหมห้ะหงิงไปหลังร้านไหมฉันเห็นไก่มาขยับอ่ะ
สั่น จริงเหรอ
ยังไงอะเธอ
แต่ตอนนี้เจออะไรก็ไม่รู้อะเบคอนรู้มันดูนี่ก่อนคืออะไรอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
0304
กลัวฮะโอ้ยไก่ก็ยังขยับอยู่อ่ะเดี๋ยวถามช่องแชทแบบนี้เล่นต่อได้ไหมอ่ะ
ฉันเห็น
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไม่มีซับด้วย
I'm telling you, this object keeps still bugging.
ไม่มีซับ
ไอ้มันจะพยายามจะโฟนกับเรา อย่าอยู่ใกล้ น่ากลัว
ฉันเดินไม่ได้ฉันเดินไม่ได้
เฮ้ย
แม่เบคอน
เฮ้ยเบคอนหนอบกำลังโฟนอุ้ยพูด <laughs> ไม่ได้คำนี้
มันบั๊ก
พูดดีๆภาษาไม่ดีนะภาษาพูดดีๆตอนนี้ทำยังไงต่อหรอไปเสิร์ฟอาหารได้ใช่ไหมช่องแชทเอาดีๆมันบั๊กใช่ไหม
น่าจะเสิร์ฟได้เพราะว่าเขาบอกว่ามันบั๊ก
ลอง
เบคอนทำผิดเหมือนเบคอนเอามะเขือเทศไปใส่อ่ะ
ไม่ฉันไม่ได้เอามะเขือเทศไปใส่ฉันลืมใส่ไก่
มาเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองมาไก่มาผักกาดหอมโอเคอ่ะ ไป <laughs> เสิร์ฟลูกค้าแบบสับฉันแน่ใจว่าเขาคือผู้ชายจากโปสเตอร์ควรโทรไปเร็วๆๆโทรเร็วๆๆ
มาทันไหมคะชอบแบบนี้มากแต่ไม่กล้าเล่น TGLOVA จงเจริญ
ท่านแม่คะชอบแบบนี้มากไม่กล้าเล่นทีก็ว่าจงเจริญถูกต้อง ถูกต้อง ทำไมมันกรีด เบคอนนูบ มันหายไปแล้ว
ฉันเดินไม่ได้ฉันเดินไม่ได้
อยู่ดีๆเกมตึงว่ะคิดว่าด่านเนี้ยไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวมันน่าจะมีปุ่มให้หรือเปล่าหลบใต้โต๊ะ
ฉันเห็นมัน เฮ้ยอันคนนี้หรือเปล่าที่เราต้องจำอ่ะ
คนนี้เหรอต้องจำโอเคแท่งแยงไก่มะเขือปะบับโยน
อุ๊ย
ตั้งหลักตั้งหลักทุกครั้งที่เราเสิร์ฟมาตั้งหลักไหม กลัว
เสียงมัน
เนี่ยมันแปลกๆแล้วว่ามันไม่มีคนมาเบคอนนอบ
นี่ว่ะ
เอาโอเคโอเคโอเคไก่มะเขือไก่มะเขือจัดไปฮะ
อุ้ย
<laughs> ทำไมอย่าปาเข้าของสิร้านเราเป็นพรีเมียมนะร้านเรามีคุณภาพไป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 โคตรไวโคตรไวโคตรไวเอ้ยโคตรเป็นระบบอ่ะทุกคนดูดิ เฮ้ยถอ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 ย
เกิดอะไรขึ้นเนาะ
ไม่เกิด <laughs> กลัวปะ <laughs> โคตรขี้กลัวเลยอ่ะก็ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะก็ปกติแล้วอ่ะนิ่งๆทรงๆแล้วนะเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วอ่ะ standby เนี่ยคืออะไรอีกอ่ะ ใครมาพูดอะไรข้างหัว
เออได้ยินเหมือนกัน
ไม่มีโบสถ์
ไอ้เชี่ย
ไฟติดแล้วไฟติดแล้วเธอไฟติดแล้ว
โอเคเฮ้ยไก่นิ่งว่ะ
วิไก่นิ่งแล้วไก่นิ่งแล้ว
ไก่นิ่งแล้วว่ะอันนี้ปกติใช่ไหม
เออเป็นแค่
เอ๊ะ ใครมา
<laughs> กลัว <laughs> ใครโยนอะไรไปข้างหน้านั้นวะ <laughs> เฮ้ยเอาไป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 มันยังไม่ได้ไก่มะเขือนี่หรือเปล่า เอ้า <laughs> ดังแตดอุ้ยดังตีดเมื่อกี้ เร็วเร็วคุณลูกค้า TGLOVA COLLAGEN
ว้า
แก้ไฟดิเดี๋ยวเราดูลาดเราให้
โอ้ ย
เฮ้ย จะทำยัง <laughs> ชิบหายแล้วเบคอน
ไม่ ซื้อผ่านทีวียังตกใจอะเธอ
อ๋อโอเคโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆผีน่ารักพี่น่ารักอ๋ออีบูโดมันไม่อยู่ในสมการนี้นะเลิกกันแล้วบูโดน่ะ นี่เป็นทีมเอาไป ฮะโอ้ย โอ้ยมาคืนที่3ฮะ
อุ๊ยอุ๊ย
โอ้ กดค้างเพื่อปิดตาคืออะไรวะถามหน่อยดิมันจะหลับตาค้างได้ไหมอ่ะต้องกดค้างกดตัว E ค้างหรอกด space bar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  ถ้ามือถือน่าจะต้องกดค้างแต่ว่าถ้าในคอมอ่ะต้องกด space bar
อู้นะเนี่ยไหนบอกตัวเองเป็นเจ้านาย
เอ้าก็นี่ไงหน้าที่ของ CEO อู้ฮะอู้เต็มพิกัดนะ67คืออะไรอ่ะไม่ได้ตามเลยอ่ะ
ทีมไร้สาระ67
ไม่ได้ตามอ่ะขี้เกียจตามอ่ะมันสับมันเยอะเกินเดี๋ยวก็ looksmaxxing เดี๋ยวก็ manifesting หาเหวอะไรก็ไม่รู้มันมีมะเขือเทศ2อันรับมะเขือเทศกับหยิบมะเขือเทศอันนี้คือแตงนะทุกคนไม่ใช่มะเขือเทศหลบไหมกดไหม หลบไปก่อนไหม หลบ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 เฮ้ยทำไงอ่ะ ชิบหายแล้ว เบคอนแตกแล้วมั้ง
มันกดค้างไว้อะแต่มันลืมตาเฉยเลย
แตกแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ย
ยีสะดังเลย
เออเฮ้ยเหลือคนเดียวว่ะทำไงอ่ะ เล่นจนกว่าจะหาไม่หรอไก่ชีสมันทอดโอ้ เบคอน แล้วเมื่อกี้คิดอะไรก็ไม่รู้อ่ะอยู่ดีๆก็ไปมุดเฉยเลยอ่ะแบบไม่มีเหตุผลเลยนะแล้วแม่งก็มาพอดีเลย
ดูหมาทรมานกันเถอะ
อะไรอ่ะเนื้อห่อเนื้อ เนื้อห่อเนื้อเอ้ยเนื้อเนื้อห่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยคืออะไรไม่เข้าใจอยากกินเนื้อเหรอเอาเนื้อหมาไหมฮะ หมาโดนฆ่าแน่เลยลองอันนี้ก่อน เฮ้ได้ไก่ห่อเนื้อได้แล้วอะไรอีกฮะ เฮ้ยโอเคมันบอกว่า be careful นะขอบพระคุณมากฮะแต่ไม่ต้องสารแหน่นะทุกเมนูน่าจะยืนพื้นที่ไก่เนาะไก่ผักกาดชีส จบสักทีฮะจบหรือยังจบหรือยังต้องเล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะทุกคนอย่างเงี้ยโคตรงง ให้หญิงอยากผ่านแล้วว่าทำไมมีหลายคนจังเลย
Finally, first time in my life
ในที่สุดเป็นครั้งแรกในชีวิตของฉันที่ฉันได้ลิ้มรส สิ่งที่อะไรวะให้ตำแหน่งบังคับแน่นที่สุดของคุณมาและโคล่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี
Give me your most tight position.
จ้าโอ้ยตกใจเขาบอกว่าเอาโคล่าเป็นตัวเลือกที่ดีอะ อะไรอีกอะ
So you're making fun out of me, like everyone else.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรไม่รู้
Okay then.
กลัวฮะ เอะอะมุดเอะอะมุด มุดโต๊ะอย่างเดียว เอได้อยู่ ได้ปะวะเฮ้ย น่าจะไม่มีอะไรฮะ เรียบร้อยเลยฮะเรียบร้อยครับคืออะไรหรอ อันนี้แค่ปิดไฟเนาะ อันนี้ยังไงอ่ะ อันนี้ยังไงอ่ะเดี๋ยวขอหลับตาก่อนฮะหลับตาก่อนฮะเรียบร้อยงับคืออะไร ทำไมมีแต่คนบอกพิมพ์เรียบร้อยงับอะไรเรียบร้อยงับ เรียบร้อยจริงด้วยฮะ <laughs> ขอขอบคุณทุกคนมากฮะที่ติดตามกันจนจบนะอย่าลืมกดไลค์กด sub กดสมัครสมาชิกหรือว่าติดตามช่องทางอื่นๆของน้องห้ะหงิงด้วยนะ bye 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 ฮะสุขภาพร่ำรวยเงินทอง bye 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 ฮะสวัสดีฮะเฮ้อ